ปีหน้านี้เป็นปีขี่ม้าขาว หมดเรื่องราวเฮงฮวยรวยเหลือหลาย เรื่องเฮงดีมีทั้งปีสุขใจกาย ไม่เลวร้ายดั่งใครเขาว่ากัน จะได้โปรยดาวรวยต้อนรับพระ ได้พบปะหนุ่มสาวชาวสวรรค์ จะรวยรื่นชื่นใจทุกคืนวัน ให้มุ่งมั่นสั่งสมแต่เรื่องบุญ จนก็รวยป่วยก็หายตายก็ฟื้น จะชื่นมื่นสุขสันต์บุญเกื้อหนุน ปีม้าขาวมีแต่เรื่องจะให้คุณ อย่าว้าวุ่น ทำใจ ให้สบาย ให้ใจเราอยู่กับเราเฝ้าดูจิต ก่อนจะเคลื่อนไปคิด ให้จิตใส อย่าเกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้งเรื่องใดๆกายและใจ จะฟ่องเบาเหมือนสำลี ที่ใจมืดจะสว่างเข้ากลางได้ จะวืดจึก อย่างง่ายๆเป็นสุขขี จะตื่นรู้เบิกบานกันทั้งปี จะไม่มีทุกข์เลยทั้งกายใจจ้า
เจริญพรนักศึกษา DOU และท่านผู้ชมรายการ DMC ทั่วโลกทุกท่าน ต้องบอกว่าแป๊บเดียวเอง ปีพุทธศักราช 2556 ก็จะผ่านพ้นไปแล้ว ไม่รู้ว่าทุกท่านรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าว่า ปีหนึ่งเนี่ยแป๊บเดียวเอง ผ่านไปอย่างรวดเร็ว มีความรู้สึกว่า ทำไมเวลาช่างน้อยเหลือเกินนะโดยเฉพาะการที่เราได้มีโอกาสเข้ามา สร้างบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นผู้นำในการสร้างบารมี จะมีความรู้สึกเลยว่า เวลาปีหนึ่งเนี่ยมันผ่านไปเร็ว โดยเฉพาะเวลาที่ผ่านไปนั้นช่างเป็นเวลาแห่งความสุข สุขที่เราได้มีโอกาสสั่งสมบุญทุกๆบุญ ตั้งแต่ต้นปีถ้าเราจำได้แต่มีการเดินธุดงค์ธรรมชัยเรื่อยมาจนกระทั่งมีการบวชพระ มี งานถวายสังฆทานนะ 20,000 วัด 30,000 วัด รวมถึงมีงาน มาฆบูชา แล้วก็เข้าพรรษาก็นั่งสมาธิใสๆ แล้วก็มาเอาบุญหล่อทองพระเดชพระคุณหลวงปู่กัน ท้ายสุดเราก็ส่งสมบุญใหญ่ท้ายปีด้วยการทอดกฐิน และนี่ก็อีกแป๊บเดียว ก็จะเข้าสู่ศักราชใหม่ คือปีพุทธศักราช 2557 เป็นปีม้าทอง ซึ่งเราบอกว่า จะเป็นปีแห่งความสว่างไสวกว่าที่ผ่านๆมา ปีนี้เนี่ยต้องบอกเป็นม้าอาชาไนย ม้าอาชาไนยเนี่ยจะต้องไม่ยอมย่อท้อท้อแท้ ต่ออุปสรรคทั้งหลาย ที่สำคัญเนี่ยจะมีกำลังใจสูงส่งยังไงการที่จะทำภารกิจทั้งหลายให้สำเร็จ จึงจะเรียกว่าเป็นม้าอาชาไนย เพราะฉะนั้นก็เชื่อมั่นว่าปีใหม่ที่เป็นปีม้า เป็นปีม้าทอง เป็นปีม้าอาชาไนยเนี่ย ต้องเป็นปีแห่งความสุขความสำเร็จความสมปรารถนาของนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกเราก็นักศึกษา DOU ทุกๆท่านด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้เรานึกปลื้มใจนึกถึงบุญตลอดปีใหม่ เป็นการประมวลรวมบุญตลอดทั้งปีที่ผ่านมาในปีพุทธศักราช 2551 และก็เอาเป็นบุญนี้อธิษฐานจิตเลยว่าให้ปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2517 นี้ เป็นปีแห่งความสว่างไสวเป็นปีแห่งการก้าวกระโดดที่เราจะสั่งสมบุญสร้างบารมีกับหมู่คณะกับพระเดชหลวงพ่อไปอย่าง มีความสุขเบิกบานแล้วก็รุดหน้ายิ่งขึ้นไป ในท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ ปีใหม่ปีพุทธศักราช 2557 เป็นปีม้าอาชาไนยนี้ จงส่งผลดลบันดาลให้นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลก พร้อมกับทั้งนักศึกษา DOU ทุกๆท่าน เป็นปีแห่งความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ทุกโศกโรคภัยอย่าได้มาก้ำกลาย และขอให้มีกำลังใจสูงส่งในการสั่งสมคุณงามความดี ในการสั่งสมบารมีใดยังไม่มีที่สิ้นสุด ให้มีสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณที่ฉับไวเป็นเลิศ สามารถศึกษาธรรมะแตกฉานทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาได้ตลอดไป จะนึกหวังปรารถนาสิ่งใดที่ดีงามก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ และขอให้ได้สั่งสมบุญกับพระเดชคุณหลวงพ่อยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้เป็นปีในการเข้าถึงพระธรรมกาย ให้ได้สร้างบารมีตามติดมหาปูชนียาจารย์ ทั้งหยาบทั้งละเอียด ตลอดไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกประการเทอญก็ขอให้ปี 2557 ที่จะมาถึงนี้ เป็นปีชิงชัยเอาความสำเร็จในทุกๆอย่าง เอาให้กับพระเดชคุณหลวงพ่อ แล้วก็เป็นปีแห่งความสุขความสำเร็จความสมหวังสมปรารถนาของทุกท่านนะ ก็ขออนุโมทนาบุญและขอเจริญพร ล่วงหน้าในปีใหม่นี้กับทุกๆคน ขอเจริญพร
เจริญพรท่านผู้ชมรายการ และนักศึกษา DOU ทุกท่าน ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งบุคคลทั่วไปหรือประชาชนทั่วไป ก็จะใช้ช่วงเวลานี้ในการเฉลิมฉลอง บางท่านก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการท่องเที่ยว แต่เราในฐานะผู้ที่ชมรายการทาง DMC TV หรือบางท่านก็เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย หรือ DOU เราก็ควรใช้ช่วงเวลาตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ขึ้น อีกชั้นหนึ่ง ก็คือการตรึกระลึกนึกถึงบุญ ในตลอด1ปีที่ผ่านมา โดยการตรึกระลึกนึกถึงบุญตลอด1ปีที่ผ่านมาเกิดประโยชน์โดยสองใน เพราะว่าทุกครั้งที่เราได้ตรึกระลึกนึกถึงบุญ ที่เราได้ทำผ่านมาแล้ว บุญย่อมส่งผล เพราะว่าบุญส่งผลใน3วาระ คือวาระที่1คือก่อนทำเราก็มีความปลื้มปิติยินดี ขณะทำเราก็มีความปลื้มปิติยินดี และหลังจากที่เราทำไปแล้วนึกถึงทีไรความปลื้มปิติยินดีนั้นก็ยังเกิดขึ้น ประโยชน์เกิดขึ้นตรงนี้คือเมื่อเรานึกย้อนแล้วเรายังมีความปลื้มปิติยินดีบุญย่อมส่งผล และอีกในหนึ่งก็ถือเป็นการทบทวนเป้าหมายอันแท้จริงของการมาเกิด เพราะมนุษย์ทุกคนมีเป้าหมายอันแท้จริงของการมาเกิดคือ ทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญ สร้างบารมี การที่เราตรึกระลึกทบทวนบุญตลอด1ปีที่ผ่านมา ก็ถือเป็นการทบทวนเป้าหมายว่า ในตลอด1ปีที่ผ่านมาเราได้สั่งสมบุญ มากน้อยเพียงไร สมบูรณ์หรือไม่ อันนี้ก็จะบอกว่าเป็นโชคดีเป็นบุญ ของผู้ที่ได้เรียนในมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียหรือ DOU หรือท่านใดที่ได้เป็นศิษย์เก่าไปแล้ว เพราะว่าในทุกครั้งที่ท่านได้ทบทวนตำราเรียนทุกครั้งที่ท่านได้อ่านหนังสือในรายวิชาต่างๆ ก็ถือเป็นการทบทวนหัวข้อธรรมะ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งก็ถือเป็นการทบทวนเป้าหมายอันแท้จริงของการมาเกิด ให้มั่นคงนั่นเอง ตรงนี้พระอาจารย์ก็อยากจะขอเชิญชวนท่านใดที่ได้มีโอกาสเป็นนักศึกษาโรงเรียนตรงนี้อยู่แล้ว เมื่อเราได้มีโอกาสรับทราบโอกาสที่ดีตรงนี้ ก็อยากให้ท่านทำหน้าที่กัลยาณมิตรต่อ โดยการไปชักชวนบุคคลอันเป็นที่รัก บุคคลรอบข้าง เพื่อได้มีโอกาสมาเรียน ให้ได้มีโอกาสมาศึกษาธรรมะ ผ่านเนื้อหาในวิชาของ DOU ตรงนี้ด้วย หรือท่านใดที่วันนี้เพิ่งฟัง ข้อมูลจากพระอาจารย์แล้วเกิดความสนใจ พระอาจารย์ก็อยากจะขอเชิญชวนให้ได้มาสมัครเป็นนักศึกษาของ DOU เพราะว่า ตำราเรียนของ DOU มีในหลายรูปแบบ ทั้งตำราเรียนที่เป็นหนังสือ ที่เป็นสื่อ CD และที่เป็นสื่อผ่านช่อง DMC ซึ่งในทุกสื่อง่ายต่อการเรียนรู้ ง่ายต่อการทำความเข้าใจ และนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาปัจจุบันของ DOU รวมถึงที่จบไปแล้วก็มีในทุกวัย ทั้งที่เป็นวัย 20 ต้นๆ หรือในวัยสว 60 70 ก็สามารถเรียนได้และก็จบเป็นบัณฑิตกันแล้วด้วย ซึ่งก็ต้องขอเชิญชวนทุกท่านว่าไม่สายเกินไปที่จะเรียนรู้ตรงนี้ และในช่วงท้าย พระอาจารย์ก็ถือโอกาส วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกๆท่าน เป็นผู้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบด้วยกุศลก็ขอให้สำเร็จผล ดังกมลมุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้วตั้งใจไว้ดีแล้วทุกประการ ให้ได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุขัยที่ยืนนาน ให้ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ปฏิบัติธรรมก็ขอถึงธรรมะภายในได้โดยง่าย แตกฉานในวิชาธรรมกายได้โดยง่าย และได้ติดตามตามติด สร้างบุญบารมีกับมหาปูชนียาจารย์ ไปทุกภพทุกชาติตราบถึงที่สุดแห่งธรรม ขอความรุ่งเรือง สวัสดี จงมีกับทุกท่านตลอดปีและตลอดไป เจริญพร
เชิญมาเรียนรู้พุทธศาสตร์ความจริงที่ไม่อาจหาที่ไหน เรียนรู้เป็นค่าพระรัตนตรัย ทำสมาธิ น้อมใจเข้ากลางกายช่วยกันสานต่อ ฝัน